สวัสดีครับ นี่คือเรื่องเล่าข่าวเด็ดพอดแคสต์ เมื่อ สามสิบ บาทไม่ตายทุกโรค ค่าแรงขั้นต่ำ หกร้อย บาทก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับเพื่อไทย สวัสดีครับท่านผู้ชม เนื่องจาก YouTube มีการจำกัดการมองเห็นของช่องเรื่องเล่าข่าวเด็ด เพื่อให้ท่านผู้ชมไม่พลาดข่าวสารประจำวัน ทางทีมงานจึงได้สร้างช่องใหม่ชื่อ insight NEWS ฝากกดติดตามได้จากลิงก์ข้างล่าง หรือคลิกลิงก์ที่ท้ายคลิป ขอบคุณครับ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ตอนพรรคไทยรักไทยเสนอ นโยบาย สามสิบ บาทรักษาทุกโรค ที่คุณหมอสงวน นิตยารัมพงศ์นำไปขายทุกพรรค ก็ไม่มีใครเอา มีแต่ไทยรักไทยที่เอา พรรคเก่าแก่อย่างประชาธิปัตย์ถึงขนาดอภิปรายในสภาว่าจะเป็น สามสิบ บาทตายทุกโรค อาการนั้นดูถูกเหยียดหยามไม่เชื่อว่าจะทำได้จริง นโยบายกองทุนหมู่บ้านละ หนึ่งล้านบาท ก็พรรคประชาธิปัตย์อีกแหละที่อภิปรายในสภาว่าทุจริตเชิงนโยบายให้ชาวบ้านเอาเงินไปซื้อมือถือ เอ ไอ เอส ซึ่งตอนนั้นนายทักษิณชินวัตรยังไม่ได้ขายให้สิงคโปร์ เป็นของฟุ่มเฟือย เอื้อประโยชน์ให้ทักษิณรวยขึ้น เพราะตามไม่ทันว่ามือถือคือโลจิสติกที่ทำให้ชาวบ้านทำมาหากินคล่องขึ้น ซื้อขายสินค้าได้รวดเร็วขึ้น ตัดคนกลางออก ที่สุดสองนโยบายนี้ก็กลายเป็นเพชรเม็ดงามของไทยรักไทย ที่ใช้หากินได้แม้จนตอนนี้ ใครก็ล้มล้างไม่ได้ แม้จะพยายามด้อยค่าแค่ไหนก็ตาม หากจำกันได้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็เคยเกี้ยวกาดใส่โครงการ สามสิบ บาทรักษาทุกโรค แต่พอ ยู เอ็น ยกย่องก็ยิ้มแป้นรับรางวัลอย่างชื่นมื่น ไม่ยักยันเหยียดอย่างเก่า อีกสักตัวอย่างก็ยังได้ นโยบายหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ วันตำบลวันพอดัก หรือ โอท็อป ตอนคมช.ยึดอำนาจปี สี่เก้า ก็มีความพยายามจะล้มให้ได้ อุตส่าห์เปลี่ยนชื่อเป็นผลิตภัณฑ์ตำบลผลิตภัณฑ์ท้องถิ่น แต่ชื่อสุดเหยไม่ติดปาก ชาวบ้านไม่เอา จนเหลือแค่ โอท็อป เฉยๆ ก็ยัง popular จนถึงเดี๋ยวนี้ ที่เขียนมาแค่นโยบายไม่กี่อย่าง เพื่อให้เห็นภาพพรรคการเมืองที่ปฏิวัติพลิกโฉมการเมืองไทย ในช่วงสองศตวรรษที่ผ่านมา จากขนบเดิมๆที่ใช้วาจาเชือดเฉือนล้มล้างฝ่ายตรงข้ามมาเป็นการขายนโยบายให้ประชาชนเลือกแทน จนได้รับชัยชนะท่วมท้น เป็นประชาธิปไตยกินได้ ทำให้ฝ่ายอนุรักษ์ตกใจ กลัวอำนาจที่จะถูกแชร์ สู่นักการเมืองและพรรคการเมืองต้องสร้างเครื่องมือใหม่ๆ องค์กรอิสระ ตุลาการภิวัตน์มายุบพรรค แช่แข็งนักการเมือง สลับการปฏิวัติ ร่างรัฐธรรมนูญอัปยศ สืบทอดอำนาจที่ทำแล้วได้รัฐบาลโหลยโถ้ย แม้อยู่นานกว่า แปด ปีจนครบวาระ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบหก สู่โหมดการเลือกตั้งใหม่ก็ยังหาผลงานยากเย็น นอกจากกู้หนี้ สิบ ล้านล้านบาท มาโฟกัสนโยบายหาเสียงล่าสุดที่อุ๊งอิ๊ง นางสาวแพทองธารชินวัตร หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย เพิ่งแถลงไปแม้จะออกมาถึง สิบ นโยบาย ทั้งต่อยอดของเก่าเช่น อัปเกรดนโยบาย สามสิบ บาทรักษาทุกโรค เพิ่มเรื่องใหม่เช่น หนึ่งครอบครัว หนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ เรื่องเกษตรแม่นยำเป็นต้น แต่ร้อนสุดร้อนคือหากได้เป็นรัฐบาลจะปรับค่าแรงเป็นวันละ หกร้อย บาท ปริญญาตรี สองหมื่นห้าพัน บาทในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งเพื่อไทยก็รัดกุมพอควร บอกสเต็ปสู่เป้าหมายชัดเจนคือต้องทำ จี ดี พี ให้โตเฉลี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้ง สี่ ปี เพื่อรัฐและเอกชนจะมีเงินไปจ่ายค่าแรงได้ สังเกตไหมว่าหนนี้ประชาธิปัตย์ไม่ได้ออกมาขยี้ เพราะรู้มือและปะทะกันมาหลายรอบแล้ว แต่เป็นซีกรัฐบาลโดยเฉพาะจากพลังประชารัฐ นำโดยหัวแถวพลเอกประยุทธ์ที่โวจะหาเงินมาจากไหน สู่แถวกลาง สุชาติชมกลิ่น ที่ว่าจะเป็นหายนะทางเศรษฐกิจ และหางแถวเช่น บ้าบอหลอกลวงอีก ยี่สิบห้า ปีก็ทำไม่ได้ ซึ่งไม่แปลกเพราะทุกนโยบายของพลังประชารัฐทำไม่ได้สักอย่าง ค่าแรง สี่ร้อยยี่สิบห้า บาท ปริญญาตรี สองหมื่น วันนี้ค่าแรงคือ สามร้อยยี่สิบห้า บาทถึง สามร้อยห้าสิบสี่ บาท จนต้องลบโพสต์ทิ้งไม่มีปัญญาจะทำว่างั้นเหอะ ขณะนายทุนหอการค้าโวยแหลกก็ธรรมดา เช่นบอก เอส เอ็ม อี จะเจ๊ง นักลงทุนหนีหมด คนจะตกงานระนาวก็จริง แต่ ดอกเตอร์แล ดิลกวิทยารัตน์ นักวิชาการด้านแรงงานจากจุฬาเปิดเผยว่า สมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ที่ขึ้นค่าแรงจาก สองร้อยสิบห้า บาทเป็น สามร้อย บาท ข้อมูลจากกรมแรงงานพบว่า ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ถูกเลิกจ้างเลย หกเปอร์เซ็นต์ กว่าเลิกจ้างบางส่วน แต่ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ไม่มีการเลิกจ้าง โดยค่าแรงถูกไม่ได้เป็นปัจจัยเดียวที่ดึงดูดนักลงทุน สิงคโปร์ค่าแรง หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าบาท ทำไมคนยังแห่ไปลงทุนอยู่ ขณะที่ลาว หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาท กัมพูชา สองร้อยหกสิบแปด บาท ทำไมคนไม่แห่ไปลงทุนแทน และกว่า สิบ ปีที่ไทยแทบไม่ได้ขึ้นค่าแรงจาก สามร้อย เป็น สามร้อยห้าสิบสี่ บาท นั่นคือไตรภาคีมีมติให้ขึ้นค่าแรงเพิ่มเฉลี่ยปีละ ห้า บาท กินคนเดียวยังแทบไม่พอ กับมีการแห่ไปลงทุนในเวียดนามอย่างมีนัยสำคัญ ก็เพราะเวียดนามมี เอฟ ที เอ กับทุกประเทศ ขณะที่ไทยไม่มี การทำ โอ ที เพื่อให้พอกินจนแทบไม่มีเวลาสวดมนต์ จะไปให้พัฒนาฝีมือได้อย่างไร ถ้าความเจริญของประเทศคือการตั้งสมมติฐานว่าค่าแรงต้องไม่ขึ้น และที่ตั้งเป้าจะพัฒนาคนส่วนใหญ่ให้มีคุณภาพจะเป็นไปได้อย่างไร เพราะคนส่วนใหญ่คือแรงงานชัดเจนในข้อมูล ตรงข้ามกับที่มโนกันเอง เมื่อ สามสิบ บาทไม่ตายทุกโรค ค่าแรงขั้นต่ำ หกร้อย บาทก็ไม่ใช่ปัญหา อยู่ที่เพื่อไทยจะแลนด์สไลด์หรือไม่เท่านั้น ขอขอบคุณข้อมูลจาก Daily News Online เพื่อให้ท่านผู้ชมไม่พลาดข่าวสารประจำวัน ทางทีมงานจึงได้สร้างช่องใหม่ชื่อ insight NEWS ฝากกดติดตามได้จากลิงก์ข้างล่าง หรือคลิกลิงก์ที่ท้ายคลิป ขอบคุณครับ